สาเหตุหนึ่งที่เราสู้สู้เพื่อทีมเพราะว่า เพราะว่าคนนี้คนนี้เขาเขาเขาก็สู้ไปพร้อมกับเรานะเขาไม่ได้แบบอยู่ในตรงนี้แล้วก็มองลงมาแล้วก็ตำหนิหรือชมคือเขา ลงมาอยู่อยู่กับอยู่กับเราเลยเข้ามาเขาก็ให้เราอย่างเดียวเลยให้ให้ให้อย่างเดียวซึ่งแบบ ผมว่าถ้าถาม แฟนบอลทั่วโลกเขาอยากได้เจ้าของแบบนี้อยากได้เจ้าของแบบนี้ผมเชื่อว่าเขาก็ยังยังมองอยู่มองลงมาอยู่แล้วก็เขามีความสุขมากในวันนั้น ถ้าพูดถึง ความทรงจำที่ผมมีต่อ คุณวิชัยนี้ก็สรุปง่ายๆคือเป็นผู้ให้กับทุกคนนะก็คือเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากสำหรับใครก็ตามนะครับในการดำรงชีวิตในการดำรงธุรกิจในการ สร้างตัวเองขึ้นมาเนี่ยจากศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนสำหรับทุกคนที่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาได้ถึงระดับที่คุณวิชัยทำทำได้นะก็คือว่า ยังถ่อมตนยังยังยังเป็นคนปกติตรงนี้ผมนับถือมาก ผมจำได้ช่วงที่ที่ไปดูแชมเปี้ยนลีกกับกับเลสเตอร์นะครับที่ ที่ King Power เขาก็ไปกับสื่อไปกันนี้ของคนไทยแล้วก็เป็นช่วงที่หน้าหนาวอยู่เขาก็มองคนก็เอออาจจะยังเตรียมเสื้อเตรียมอะไรไม่ทันเขาก็แจกเสื้อขนเป็ดมาให้ทุกคนนี่แหละแล้วก็ การดูแลยังใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วก็ให้รู้สึกว่าเออเราเรามาแบบ มีค่าที่มาถ้าพูดถึงบทบาทของคุณวิชัยในการเป็นผู้บริหารทีมเนี่ย สิ่งแรกที่ผมคิดได้คือเขาต่างจาก ชาวต่างชาติคนอื่นที่ที่ซื้อสโมสรไว้แล้วก็ก็คือเหมือนกับเป็นของเล่นไปอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดของของ community ที่รอบๆสโมสรหรือว่าแฟนบอลหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เขามีความแตกต่างมากนะครับเราก็ต้องเป็นผู้สนับสนุนในในหลายๆหลายๆด้านซึ่ง คุณวิชัยเขาสามารถที่จะเป็นได้ทั้งหมดอย่างครบเครื่องเลยนะถ้ามองในแง่มุมของนักเตะถ้ามีเจ้าของมีมีผู้บริหารที่สนใจจริงๆ แล้วก็ลงมาที่สนามจริงๆไม่ได้ไม่ได้นั่งอยู่แต่บนบนหอเนี่ยคือ คือเป็นสิ่งที่ นักเตะเองก็จะรู้สึกเลยว่าโอเคเราก็จะสู้เพื่อเพื่อคนนี้แหละ เป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าให้เพื่อหวังตอบแทนไอ้ผลตอบแทนอะไรสักอย่างไม่มีหรอกคือให้เพราะว่า เขารู้สึกเขาอยากจะให้นะครับ <laughs> คือหลายๆเจ้าของทีมที่เข้ามายิงจากต่างประเทศเขาก็ยังไม่ได้ลงทุนในตัวเมืองไม่ได้ไม่ได้จัดมูลนิธิให้ช่วยเหลือแฟนบอลก็จะมองว่าเขาเขาก็มาเพื่อจะได้อะไรมาจากเราเราเอาอะไรจากจากเราไปนะแต่ว่าในนี้มันทางกลับกันเนี่ยคือคุณวิชัยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคือถ้าถาม แฟนบอลทั่วโลกเขาอยากได้เจ้าของแบบนี้อยากได้เจ้าของแบบนี้เขาเป็นเจ้าของสโมสรเป็นผู้บริหารสโมสรที่ก็เดินเล่นรอบสนามในวันเกม เจอแฟนแฟนบอลแฟนบอลก็ทักคือ คือนี่ไม่ไม่ไม่นี่มันเป็นเรื่องที่พิเศษแล้วก็ที่ที่ห้ามไม่ได้ คือตอนชนะ เอฟ เอ คัพนะครับ ในความที่เราเป็นพ่อคนด้วยนะแล้วก็ ถ้าเราไม่อยู่เราเห็น เห็นลูกของเราเออมีอาการแบบนั้นคือ เป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าเขาก็ยังยังมองอยู่มองลงมาอยู่แล้วก็เขามีความสุขมากในวันนั้น สำหรับคุณต๊อบด้วยสำหรับทีมสโมสรทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่ต้องก้าวผ่านเนี่ยอันนั้นมันเป็น moment ที่ทำให้รู้สึกว่าเออเราผ่านไปได้แล้วผ่านไปได้เนี่ยผมพูดถึงก็ยังยังแบบว่าต้องกั้นนิดหน่อยนะเพราะว่า เออบอกตรงๆเลยตอนที่ตอนที่ดูเกมนั้นนะแล้วก็ เห็นคุณต๊อบกอดโอบกอดถ้วยนั้นนะคือผมร้องเลยร้องร้องไห้เลย ก็อยากให้เลสเตอร์อยู่กับกับครอบครัวนี้ อีกยาวนานเลยนะครับไม่อยากให้ให้ให้ ทางครอบครัวศรีวัฒนประภาเนี่ย คิดที่จะจะปลดหรือจะขายหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้ เลสเตอร์เป็นเป็นสโมสรที่ที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอยู่ในแชมเปี้ยนชิพสิ่งที่เลสเตอร์ได้ทำในปีที่ได้แชมป์หรือว่า จากทีมที่จะตกชั้นก็ขึ้นมาได้แชมป์แล้วก็เข้าไปในรอบแชมเปี้ยนลีกถึงรอบแปดทีมแล้วก็พอมามาถึงจุดเศร้านะการจากไปของคุณวิชัยคือมันมันก็ยังเป็นเป็นเป็นเรื่องราวนะมันทำให้ สโมสรนี้มันยิ่งใหญ่ในในประวัติศาสตร์กีฬาเนี่ย ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีไม่เคยมีใครตั้ง ห้าพัน ต่อหนึ่งนะโดยซ้ำไปนะแล้วแล้วการที่จะทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ จะทำให้สโมสรนี้มันเป็นที่จดจำของคนทั่วโลก ตลอดตลอดไปเลยจริงๆแล้วมันเป็นเป็นปีที่เป็นการประสบความสำเร็จที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเคยเจอในโลกกีฬา